สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายพายกระตาครับ ผมมามานาสว่างดินครับ กะมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไป อ่าเฮ็ดโรงทานครับมื้อนี้ นะครับ เฮ็ดโรงทานเพราะว่ามีงานหล่อพระนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวจังไป เบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวมานาจะพาไปครับ ครับ รถหลายขนาดครับ รถที่มา คนที่มาร่วม ร่วมบุญหล่อพระนะครับมื้อนี้ทั้งเฮ็ดโรงทานแล้วก็หล่อพระนะครับรถรถหลายขนาดครับ นี่ตอนนี้ ตอนนี้เพิ่งเข้ามาทางเข้านะครับย่างมานี่ เอาเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะในหน้างานครับเพราะว่าต้องย่างอีก ไกลเติบนะครับ
ผ้าไตรจีวร
อ่าครับผมบัดนี้เขาก็มาถึง
ก็ถวายพระคุณเจ้าด้านในได้เลยนะครับ
อ่าในงานแล้วนะครับเนาะ
ที่ประดับของเรานี่แหละ
นี่ผ่าน ผ่านจุดคัดกรองแล้วครับ แล้วก็
หลังจากปิดทองลูกนิมิตแล้วนะครับ
วัดไข้เรียบร้อยแล้วครับผ่านแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวนายพาเข้าไปเบิ่งใน อ่าพิธีนะครับ ว่า อ่าพิธีเขาเฮ็ดจังไดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ
ท่านที่จะเอาแผ่นทองนะครับขอเชิญทางนี้เลยครับนับได้เลย นับกันเลยเก้าแผ่นนะครับ
เดี๋ยวเขาไปลง ลงทะเบียนก่อนครับ
ปัจจัยก็ใส่
ไปลงทะเบียนแล้วก็ปิดทองนำเพิ่นก่อนนะครับ คนหลายครับคนหลายรถก็หลาย
ก็ทำบุญหนึ่งพันเพราะว่าไม่มีแบงค์ร้อย
อ่าเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนครับ อ่าครับผมตอนนี้บ่าวนายก็ นะครับบูชาผ้าไตรไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว ติดไปถวายแล้วเดี๋ยวปิดทองนำกันครับ
กุ้งได้ทองแผ่นทองยัง ไปแล้ว
คนค่อนข้างที่จะหลายนะครับ เพราะว่าเป็น พิธีใหญ่นะครับ พิธีดีนะครับ ในการหล่อพระครั้งนี้นะครับ คนหลายครับต้อง ทยอยเข้าคิวนะครับ
หยอดตังก่อน หยอดตังก่อน แมวถามหาอยู่เนี่ย
ผ้าไตรจีวรนะครับถวายพระคุณเจ้าด้านในได้นะครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญญาติพี่น้องทุกท่านนะครับพ่อแม่ พี่น้องลูกหลาน
ปิดทองน้ำกันครับโมทนาสาธุการ
ปิดทอง ที่นิมิตนะครับ ถวายผ้าไตรจีวร เป็น กุศลอันยิ่งใหญ่นะครับในการทำบุญวันนี้นะครับ
อ่ะครับ ตอนนี้บานาก็ ปิดทองเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวสิไป เข้าไปถวายผ้าไตรนะครับนี่ครับผ้าไตร
ขอเชิญนะครับเตรียมปิดแผ่นทองนะครับ
ขึ้นสูงให้ดูท่านครับเห็นไหมครับกล่องข้างโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้นะสิบเจ็ดมกราคมวางศิลาฤกษ์แล้วท่าน
ตั้งใจน้อมจิตน้อมใจจบผ้าไตรขึ้นอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขอขอบคุณขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยตลอดปลอดปลอดภัย นะครับ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
หลวงปู่บุญธรรมพระธรรมทางด้านหน้าหลวงปู่มีสิ่ง
ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านนะครับ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่มาร่วมบุญนะครับ
พระศิวลีมาเป็นโชคลาภเอาหลวงปู่แจกพระศิวลีให้นะใครจะร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลกับหลวงปู่
สาธุชนทุกท่านค่ะมาแล้วก็ ปิดทองลูกนิมิตกันนะครับปิดทองลูกนิมิตกันนะครับ สำหรับ
ที่
พระไตรจีวรถวายได้เลยนะครับไม่ต้องจะเข้าคิว
ว่างไปร่วมงานแต่เข้าไปไม่ได้ร่วมบุญซะก่อนนะ
ครับผมตอนนี้เขาก็ถวายผ้าไตรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมานาก็จะพาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับ มีบรรยากาศโรงทานนะครับแล้วก็ บรรยากาศภายในงานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปน้ำกันเลยครับ
เอาไว้บูชา ลาภ ช่วงนี้มีสาม ส่วนพระสงฆ์ทุกรูปวันนี้ท่านสามารถถวายจตุปัจจัย ใส่ลงในกล่องได้เลยนะครับใส่ลงในกล่องท่านยังนั่งสวดเมตตาพวกเราอยู่นะจ๊ะ เชิญร่วมบุญกันเลยนะเพราะว่าโอกาสดีงานดีทองนี้เหลืออีกไม่มากนะเดี๋ยวอีกสักรูปพักท่านก็คงจะต้องกลับวัดไปกิจนิมนต์หรือกลับไปทำกิจของท่าน นะเมื่อโอกาสดีงานดีทองมันมีน้อยก็รีบเร่งสุริตะสุริตังสีทังสีทังรีบนะอย่าช้าเวลามีน้อยนะครับ สองมือล้วงกระเป๋า สอง
นะครับตอนนี้ครับบรรยากาศ
หยิบใบสวย
กำลัง
ใหญ่ๆไป
เข้าไปรอพระกันนะครับ
ม่วงม่วง
คนหลายขนาดครับ
ใหญ่ถ้าหยิบแบงค์
นะครับตอนนี้เป็นกำลังรอพระกันนะครับ
เชิญจ้า
คนก็หลายครับตอนนี้
ร่วมบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลย
นะครับแน่นเลยครับยังเข้าไปไม่ได้เลยครับ
ครับ หยิบแบงค์เขียวจะได้ไม่เฉลียวหัวใจ
จะเห็นนะครับ
อ้าว
อาสาธุ
โยมหลวงพ่อเยื้องอยู่ตรงนี้นะ
อ้าวหลวงพ่ออยู่ด้านไหน
นี่อยู่ทางนี้อยู่ข้างหน้าโยมไม่ได้อยู่ข้างหลังมาเลย
อ้าวหลวงพ่อเยอะ
เอาหลวงพ่อเยื้องนั่งรอรอศรัทธาอยู่ไม่มีใครมาเลยเนี่ย
อ้าวหลวงพ่อเยอะ
วางตรงนี้เลยเออวางตรงนี้เออเอาจับไว้หน่อย
เออ ตอนนี้ผมผมถวายแล้วผมก็ถวายอีกพอหลวงพ่อบอกสร้างสิบโบสถ์สิบหกวัดผมอยู่ไม่ได้แล้วผมเทกระเป๋าแล้วกลับไปแม่บ้านผมไม่ว่างเนาะ
นี่ครับ อ่ารอพระนะครับ อันนี้ก็
อ้าวนี่โยมใส่ถุงนี่ใส่ถุงก็
รอเสร็จแล้วครับ อันนี้
อ้าว
มีเนี่ย
ก็เป็นเบ้ารอ
สาธุสาธุ
อ้าวเจริญพรเจริญพรเอา
นะครับ
สาธุครับโมทนาด้วย
เอามาตอนนี้เลย โอ้ได้ครูบาอาจารย์เยอะได้สิบสิบรูปเลยนะ
โอ้โห สาธุ
คนหลายครับ คนหลายขนาดนะครับ
อ้าวพอแค่รับจับแค่นี้ก็พอแล้ว
เบิ่งเอาเลยครับคนหลายขนาดนะครับ
เจริญพรนะ อ้าวเดี๋ยวให้
โมทนา สาธุการน้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ถุงถุงถุงไปเลยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่า
บุญกุศลนะครับน้ำกันนะครับ
เอาลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
อาการครับทำแล้วถอยออกหน่อยหลายคนอยากจะทำบุญตอนนี้เหลือเกินทำแล้วถอยหลังเลยนะจ๊ะ
ยกยกมือเลยยกมือเลยเอา อ่า
อ่าทำแล้วถอยหลังสิบโบสถ์กับสิบห้าไอ้สิบหกวัดใช่ไหม
อ่า รอเสร็จแล้วครับ
ได้
เดี๋ยวบ้านนาก็จะพาไปเบิ้ง
สิบโบสถ์กับสิบหกวัด โอ้โหอานิสงส์
อ้าว
อ่า
นี่สุดยอดเลยนะ
เอานี่นี่ให้เจ้าบอลหน่อย
บรรยากาศ โรงทานนะครับเนาะ
นะ
เอาละครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
อ่าเดี๋ยวไปทำกันนะครับ อ่าครับผมตอนนี้เขาก็มาถึงนะครับ ตรงที่อ่าโรงทานนะครับเพราะว่า อ่ามีการรอพระแล้วก็มีคนมาเฮ็ดโรงทานพร้อมนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
ไปสร้างโบสถ์สิบโบสถ์แล้วก็
นะครับกับข้าวนะครับมีหลายอย่างนะครับ มีอันนี้เป็น อ่าข้าวขาหมูนะครับข้าวขาหมูรสเด็ดเจ้าเก่านะครับ คนหลายครับคนหลายบรรยากาศ แน่นนะครับ แล้วก็ มีลอตเตอรี่ครับมีลอตเตอรี่ครับ ที่ผู้ใดมักเสี่ยงโชคนะครับ หาถือรางวัลใหญ่นะครับ อ่ามีน้ำส้มมีน้ำกระเจี๊ยบนะครับมีโอเลี้ยงนะครับหลายๆอย่างนะครับ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับแล้วคนก็หลายนะครับตอนนี้ก็เริ่ม อ่าเบาบางแน่ลงจากน้อยนะครับเพราะว่าอ่าวิธีหล่อพระยังก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงอ่าลอตเตอรี่นะครับ สำหรับ ผู้ใดอยากเสี่ยง โชคนะครับเพื่อมีโชคมีลาภนะครับ
จ้ะ
นะ
แต่พ่อไปไทยอันอันปูที่ว่ามาจากบ้านเฮาเห็นไหมไทย
นี่สิ
เอาอยู่พุ่นเด้เพิ่นมาเด้อะมาตั้งหลายสาย
อืมบ่เห็นโอ้คนเขาเขาบ่ได้คนหลาย
มีแต่บ้านเฮาทั้งนั้น
คนหลาย นะครับตอนนี้ก็ บางร้านก็ อ่าแจกทานหมดแล้วนะครับนี่ นะครับ อันนี้จะเป็นปลาท่องโกนะครับปลาท่องโกทอดนะครับร้อนๆนะครับนี่ ผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ มีอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ อ่ามีตำบักหุ่งครับ นะครับมีตำบักหุ่งมีส้มตำเลยแหละนะครับมัน เป็นมา
ของนุ่ม
ฮะ
ของนุ่มของพอไทยอ่ะ
อันนี้เป็น เป็นแจ้งนางฟ้านะครับที่เป็น ร่วมกระบวนแห่นะครับ อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บ นะครับผู้ใดอยากกินก๋วยจั๊บก็มาลองครับมื้อนี้นะครับ โรงทานหลายครับมื้อนี้ เจ้ามาเฮ็ดบุญแจกทานนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเนาะ คนก็เริ่ม ที่ว่า อ่า นะครับเบาเบาบางแน่ลงแล้วนะครับเพราะว่าอ่าพิธีหล่อพระก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมานาก็จะพายางจนสุดเลยครับ ไปสุดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะครับ มีขนมจีนน้ำยา เอาเดี๋ยวนี้กัน นี่
ส้มตำส้มตำถวายพระ
ถวายเพลเหรอ
ถวายพระใช่ใช่
อันนี้ก็ มีอ่า เลี้ยงส้มตำนะครับถวายเพลพร้อมท่านบอกนะครับ นี่ครับ อ่าตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ร้านสุดท้ายไม่มีนะครับ
หมดแล้วตั้งแต่
หมดหมดแล้วนะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วครับหมดแล้วนะครับร้านนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะไม่มีอย่างไรนะครับ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับบ้าวนัดก็ อ่า ฝาก พ่อแม่พี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ มื้อนี้ก็ พามาทำบุญหล่อพระนะครับ โมทนาสาธุการน้ำกันนะครับเด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ มีโชคตลอดปีนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลาไปแล้วครับกับบรรยากาศนะครับเนาะ